เพื่อนเยอะมาก
こんな時間からやってるんです
เดินไปที่ไหนก็เจอเพื่อน เมื่อกี้ก่อนหน้านี้มีคนต่างชาติมาทักนะ
か？今なんかタイ人の YouTuber のチャンネルに出るっていう。
よろしくお願いします。ตอนนี้เราอยู่ที่ชิบูย่านะ
Hey guys, hi there, I'm TAKAShii from Japan. So today I'm in Bangkok, Thailand.
2年ぐらいオーストラリアに住んでたんですけど、オーストラリアが結構好きでしたね。
好きな国ありますか？
好きな国はタイですかね。
これからイベント行くんですよ。
イベント？
はい。
ヒップホップの？
ヒップホップです。
ライブ？ライブ？
ボンベロとか。
เพื่อนเยอะมาก
こんな時間からやってるんです
เดินไปที่ไหนก็เจอเพื่อนเมื่อกี้ก่อนหน้านี้มีคน
5時半からやってるんですよ。
今なんか
ต่างชาติมาทักนะ
タイ人の YouTuber のチャンネルに出るっていう。
よろしくお願いします。
よろしくお願いします。
はい。友達多いですね、あちこち。
So he's also YouTuber?
あ、I see.
Yeah, he does podcast?
อ๋อทำพอดแคสต์เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกัน
Yes.
โอ้
じゃあまたまた。
すごい。
また今度インタビューしてください。
はい。
今日本住んでるんですか？
そうです。
東京住んでる？
東京。
あ、どこら辺？
え
東京のどこら辺なんですか？東京のどこら辺？
練馬の方です。
あ、了解です了解です。じゃあまたちょっと。
またよろしくお願いします。ตอนนี้เราอยู่ที่ชิบูย่านะครับ อยู่เดินมาจากฮาจิโกะกำลังเดินตรงไปที่หาที่สัมภาษณ์เนาะ เพราะว่าคุณ TAKAShii เนี่ยคือเป็นมืออาชีพในการสัมภาษณ์นอกสถานที่ เขากำลังจะพาเราไปในจุดที่เขาจะสะดวกให้สัมภาษณ์เรา結構はどんな頻度ぐらい街インタビューされてるんですか？
渋谷は今は毎日。
毎日。
今は毎日。
なるほど、なるほど。
日本だと撮影できる時期と
ก็ถามทาคาชิซังนะว่าไปถ่ายทำแบบนอกสถานที่แบบไปสัมภาษณ์คนมากน้อยแค่ไหนเขาก็บอกว่าตอนนี้เขาถ่ายทุกวันเลย ซึ่งสาเหตุที่ถ่ายทุกวันเป็นเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่สามารถสัมภาษณ์ได้ง่าย คือเดือน 6 เดือน 7เนี่ยมันร้อนมาก กล้องก็จะเสียไปแล้วก็ช่วงแบบเดือนธันวาเดือนอะไรอย่างเงี้ยมันหนาวมากออกมาข้างนอกแล้วแบบไม่ไหวไงก็เลยเลือกจะช่วงที่แบบกำลังดีก็คือช่วงนี้ครับ ก็เลยเน้นเดือนตุลาเดือนพฤศจิกาครับเลยถ่ายเยอะหน่อยでも街インタビューって結構難しいと思うんですけど、
ああ、まあそうですね。
比率はどうですか今？例えば100 人当たって
あ10人ぐらい。
あ、10人くらい10ก็คือถามอัตราการสำเร็จในการเวลาเขาเข้าไปสัมภาษณ์คนญี่ปุ่นนะเขาบอกว่าถ้าเข้าสัมภาษณ์100คนจะได้สัก10คนก็คือ
10%。
10%でもいつもなんか5人6人10人とかそういう
そうですね。大体10人ぐらい。
で100人かけないといけないということですか？
基本は。
おお。
まあでも、タイプによるですね。例えば、
แต่ก็คือต้องเลือกอัตราด้วยนะครับ
若い人だったら、
เพราะว่าถ้าถามหนุ่มสาวเนี่ยจะยอมตอบค่อนข้างเยอะ แต่ว่าถ้าเลือกคนที่เป็นผู้สูงอายุนิดนึงอ่ะเขาจะมีอัตราการช่วยตอบยากหน่อยที่จะไปคือตรงนี้นะครับมิยาชิตะพาร์คのルーフトップですか
宮下パーク。はい。
ก็จะขึ้นไปที่มิยาชิตะพาร์คนะที่ rooftop มันมีที่นั่งครับ
It's fun. There are good, lots of pros and cons.
ก็คือสอบถามเขาว่าทำไมถึงตัดสินใจทำ street interview เนาะเพราะว่าในมุมผมมองว่าอาจจะยากนิดนึง แต่ว่าเขาตอบมาว่ามันเป็นหนึ่ง topic เนี่ยที่ได้ยอดวิวสูงมากแล้วก็ง่ายมากนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคนที่สัมภาษณ์เนี่ยเป็นคนที่แบบมีความกล้ามีความที่อยากจะพูดคุยกับคนอยู่แล้วเนี่ยเป็นวิธีการที่ง่ายมากเลย ในการแบบทำคอนเทนต์ขึ้นมาคอนเทนต์หนึ่งอะครับ ก็เลยเป็นเรื่องที่เขาตัดสินใจทำอันนี้ TAKASHii from Japan のメインのコンセプト、
はい。
まあ、どんな質問がよく聞くんですか？
やっぱまあ僕のチャンネルはメインはやっぱり日本に来たい外国人、まあ日本に来たい日本人じゃない人たち。
はい、จริงๆก็เขาสื่อสารไปที่คนต่างประเทศนะครับที่สนใจมาญี่ปุ่นเนาะหัวข้อส่วนใหญ่เนี่ยก็หลากหลายคือทำทั้งหมดเท่าที่จะทำได้
Non-Japanese people.
ที่จะเห็นบ่อยๆก็คือจะไปถามทั้งคนญี่ปุ่นเองในประเด็นต่างๆนะครับประเด็นสังคม แล้วก็มีไปถามคนต่างชาติด้วย การไปถามเนี่ยก็มีทั้งหลากหลายรูปแบบบางทีก็ไปถามคนที่แบบคนมีผิวสี ถามคนที่มีเรื่องราวต่างๆของสังคมที่ต่างกันไปเช่น LGBTQ อะไรอย่างเงี้ยเท่าที่ผมดูเนาะก็เขาทำทุกเรื่องเท่าที่จะทำได้ครับこのチャンネルの価値って、まあ、視聴者に対してどんな価値与えてるんですか？
まあ日本に来るための準備。
外国ก็คือคุณค่าที่มอบให้กับทางผู้ชมนะครับ ก็คือการที่เป็นการเตรียมตัวกับผู้ชมที่ก่อนเขาเรียกว่าเตรียมตัวให้กับทุกคนก่อนที่จะมาที่ประเทศญี่ปุ่นเขาบอกว่าเขาเคยไปที่ไทยเนาะแล้วก็รู้สึกว่าการกระทำทุกอย่างในที่ประเทศที่ต่างจากเราไปเนี่ยมันจะค่อนข้างยากถ้าไม่มีข้อมูล ฉะนั้นเขาอะเหมือนเป็นช่องที่ให้ข้อมูลเหล่านี้กับผู้ชม เช่น โดยเฉพาะของประเทศญี่ปุ่นนะครับที่เขาสื่อสารเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะสำหรับคนต่างชาติเนี่ยยิ่งเข้าใจยากเลย ฉะนั้นเวลามีคนที่มาสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษเนี้ย interview แล้วก็มีเขียนซับไตเติลเป็นอังกฤษเนี่ยก็จะช่วยคนเหล่านั้นให้เข้าใจญี่ปุ่นมากขึ้น แล้วเวลามาท่องเที่ยวก็จะสนุกมากขึ้น enjoy กับประเทศญี่ปุ่นมากขึ้นนั่นเองครับ
タイは英語でもちょっといいですか？
Yeah はい。
No, it's funny because there are so many countries in the world, and I haven't gone abroad that much, to be honest. But like I've only been to very few countries. But I went to Thailand for three times. I skipped Vietnam, I skipped Laos, I skipped China. I don't know why I went to Thailand for three times, but like, so what I did in Thailand is basically just massage, like it's typical of a massage, eating good food, especially Bangkok, we are partying a lot. I have Thai friends, but
อือฮึ
I have Japanese friends living in Thailand.
อือฮึ
I also have foreign friends
อือฮึ
living in Thailand. So I have many friends. So it feels like it's traveling, but at the same time it's not. It's like you coming to Tokyo, it's not like traveling anymore. If you go there too many times, and if you have friends living there, it's like a, and then Thailand and Japan is not that, not the flight, just only 5, 6 hours flight.
Yeah. อ่าฮะ อ่าฮะ
So I don't know. I feel like I feel like Thailand is my, I would say, second home. I don't know, as far as I know, as far as I experience, Thai people are very, they are very warm,
อือฮึ
especially compared to people in Tokyo.
อ่าฮะ อ่าฮะ
I wouldn't say Japanese people are cold, but people in Tokyo, especially Bangkok,
อือฮึ
I don't know, especially Bangkok, because I never been to Phuket, I never been to
อือฮึ เชียงใหม่
Chiang Mai, I never been to, I've only been to Bangkok and Pattaya,
yeah อ่าฮะ
so I only know two things.
ก็คือถามเขาว่าอะไรที่ไม่ประทับใจนะครับ
But
หรือว่าอยากจะให้ปรับปรุงที่ตอนไปประเทศไทยเขาบอกว่าตอนที่ไปประเทศไทยเนี่ยคือประมาณช่วงเดือนกันยายนปีที่แล้วปีก่อน ซึ่งมันเพิ่งเปิดหลังจากโควิด ก็คือเขาไม่ได้ไปต่างประเทศ 4 ปี แล้วก็ได้ไปประเทศไทย ตอนที่เข้าไปถึงไทยครั้งแรกเนี่ยไปที่กรุงเทพเขารู้สึกว่ากลิ่นมันไม่ดี ซึ่งไอ้กลิ่นที่ว่ามันน่าจะเกิดจากมลพิษต่างๆ ในรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยครับหรืออาจจะกลิ่นที่แบบตามท้องถนนที่อาจจะมีขยะตามข้างทาง นั่นแหละทำให้เขารู้สึกมันก็แตกต่างจากที่เคยรู้จักในที่ญี่ปุ่นเนาะครับ人に対するなんか印象が良くないことはありますか？
ああ、まあちょっとこれはまあ自分の責任でもあるんだけど、タイって緑と黄色のタクシー。
はいก็คือ TAKAShii สั่งเล่าให้ฟังว่ามันเป็นน่าจะเกี่ยวกับความผิดของตัวเองด้วยแหละที่เลือกเป็นอย่างนั้นแต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือเวลาคนต่างชาติจะไปขึ้นแท็กซี่ที่ประเทศไทยอ่ะเขาจะจำได้ว่าขึ้นสีที่เป็นสีเขียวเหลือง แต่ว่าตอนที่เขาเรียกเขาเหมือนได้ขึ้นคล้ายๆเป็นรถแวนนะครับสีขาว มันเป็นคล้ายๆเป็นรถส่วนตัวที่จะพาไปไหนมาไหนเนาะแล้วไอ้รถคันนั้นที่ขึ้นไปอ่ะเหมือนเรียกเงินเขาแบบว่าน่าจะแพงเลยแหละทำให้เขารู้สึกเป็นความผิดเขาเองด้วยที่แบบขึ้นอันนั้นไปแต่ว่าพูดง่ายๆคือเหมือนถูกโกงอ่ะถูกโกงราคา
自分のホテルから7ぐらいか。
ก็ขึ้นไปในรถแวนเมื่อกี้ที่พูดเนาะแล้วก็พอขึ้นไปแล้วเนี่ยก็เหมือนปกติจากระยะทางที่เขาเรียกไปถึงอีกที่หนึ่งอ่ะมันประมาณ 1-2 กิโลเท่านั้น แต่ว่าพอขึ้นไปแล้วโดนเรียกประมาณ 500ทั้งนั้นที่มันควรไม่ถึง 100 บาทไงแล้วพอขึ้นไปแล้วเนี่ยก็เหมือนแบบเหมือนถูกบังคับอ่ะต้องจำใจนั่งไป พอจะลงแล้วเนี่ยก็เหมือน降りようとする時に払ったんですか500バーツ
払ってないです。
あなるほど
払ってない。
100バーツとか
あ、そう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 。で、怒ってたけど、
อ๋อพอถึงโรงแรมเหมือนเขาก็ไม่ยอมอ่ะเขาบอกเขาจะจ่ายแค่แบบที่เขารู้สึกอ่ะก็จ่าย100 บาท ก็ถูกว่าจากคนขับเยอะมากเลย แต่โชคดีที่แบบพอมันไปถึงโรงแรมแล้วทางโรงแรมเขาคนไทยช่วยเคลียร์ให้ มันก็เลยผ่านพ้นมาได้ แต่นั่นคือประสบการณ์ไม่ดี英語とかまあ日本語もまあもちろんそうですけど他の言語は
うん、タイ語はね、ちょっと今勉強してる途中ですね。
あ、そうですか。
うん、
まあそれはぜひ
はい。
教えてもらえばと思います。
いやもう本当に、コップンカー、サワディカー。
ตอนนี้เป็นช่วงที่กำลังเรียนภาษาไทยอยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังนึกอยู่ก็พูดได้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
でも本当そんだけ、本当そんだけだ。
ごめんなさい、すいません。
ไอ้挨拶言葉ですね。สวยมากครับ
ごめんなさい。สวัสดีมากครับ
สวย
สวย
มาก
มาก
ครับ
ครับ
สวยは綺麗มากはとてもมากはとてもとても綺麗ですね女性に対して
え
いう言葉です。
もう一回、もう一回ですか。
สวยมากครับ
สวยมากครับ
อ๋อ発音がすごいいいんですね。
สวยมากครับちょっとメモります。
<laughs> เดี๋ยวเมมไว้เมมไว้น่าจะได้ใช้
สวยมาก
まあ日本語のカタカナどうなるかちょっとわからないですけどสวยมากครับ逆な意味になっちゃうんですけど
สวยมากครับ うん。
สวยมากครับสวยมากครับ
同じに聞こえる。
สวยมากครับสวยมากครับ
同じでしょ。
ฟังเหมือนกันเลยเขาบอกฟังมันอันเดียวกันสวยมากครับというのは綺麗ですねสวยมากครับという最悪ですね
同じでしょ。同じでしょ。うん。同じじゃん。ちょっと待って待って待って。ちょっとこれ、俺ちょっとリスキーかもしれないです。
そうです。
これ使うの。これ使うのちょっと俺今リスキー。
まあ多分日本人からの感覚すると
うんうん。
いろいろ教えられるんじゃないかなと思うんですよ。
確かにまあ、やっぱりタイで、
ก
多分タイよりは。
็ เรื่องแรกนะครับที่เขามองว่าคนที่จะมาท่องเที่ยวในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะต้องลองพิจารณาดูก็คือในเรื่องของทักษะภาษาอังกฤษของคนญี่ปุ่นครับเพราะว่าเท่าที่เขาสัมผัสดูอาจจะเป็นที่เขาไปเฉพาะที่แบงคอกที่กรุงเทพเท่านั้นก็เลยรู้สึกว่าคนไทยเนี่ยใช้ภาษาอังกฤษได้มากกว่าที่ญี่ปุ่นคือคนญี่ปุ่นไม่ค่อยคุยภาษาอังกฤษเท่าที่คนไทยคุยนะฉะนั้นเวลามาที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะต้องเจอกำแพงทางเรื่องภาษาแบบนี้แหละคือคนญี่ปุ่นจะไม่ตอบโต้เป็นภาษาอังกฤษเท่าไหร่ฉะนั้นเวลาพูดคุยเนี่ยอันนี้ผมก็คุยกับเขาเมื่อกี้ว่าอาจจะต้องพยายามในการ communicate กับคนญี่ปุ่นหน่อยพยายามสื่อสารให้เขาฟังและเข้าใจง่ายเพื่อที่จะสามารถแบบใช้ชีวิตหรือว่าสอบถามทางหรือว่าสื่อสารกันได้อาจจะเข้าร้านแล้วก็พูดอังกฤษใส่อย่างเงี้ยอาจจะต้องพูดอังกฤษที่ง่ายหน่อยเพื่อจะได้เข้าใจกัน先ほどまあ上野ですね。まあちょっと社会現象を試したりしてるんですけど、英語でまあ街聞いたりするし、結構なんかヒアリングスキルすごい高いんですよ。
タイ人。
日本人です。
あーあー、確かに。
はい。はい、喋れないんですけど、聞こえて、
喋れないけど、理解できる。そう。うん。
まあ理解してるし、まあその上野の動物園まで連れて行ってもらったんですよ。
あ
まあそういうことで、まあ英語喋れなくても頑張ろうとしてるんですよね。
あ、あと、日本人シャイな人多いっすね。
ああ、なるほど。
喋れるけど喋れない人多い。ちょっと喋れる。Actually, they can communicate, but they are shy, so they cannot.
うん。
So it's not about English skill, it's more about their personality.
ああ。う ーん。
Because they don't want to make mistakes, they don't want to be ashamed and everything.
う ん。
So.
อีกข้อหนึ่งที่รู้สึกได้ก็คือเหมือนคนญี่ปุ่นจะเป็นคนที่ค่อนข้างขี้อายครับบางทีเขาอาจจะพูดภาษาอังกฤษหรือว่าอาจจะเป็นภาษาอื่นก็สามารถพูดได้นะแต่ว่าด้วยความอายเนี่ยก็เลยตัดสินใจที่ไม่พูดออกมาครับกลัวอาจจะแบบไม่มั่นใจไม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
これ一つびっくりしたのは、
ใช่
タイにセブンイレブンめっちゃ多いじゃないですか。
あ、そうですね。
でも日本も多いじゃないですか。で、基本的には日本のセブンイレブンの
はい。คือข้อหนึ่งที่เขาสังเกตได้นะหลังจากไปที่ประเทศไทยก็คือทั้งสองประเทศมีเซเว่นอีเลฟเว่นเยอะเนาะร้านสะดวกซื้อไทยอ่ะเยอะญี่ปุ่นก็เยอะเช่นเดียวกันแต่ว่าที่เขาชอบฝั่งไทยก็คือที่ไทยเนี่ยมีบริการแบบพนักงานเซเว่นเนี่ยทำสมูทตี้ให้ด้วยคือญี่ปุ่นไม่มีนะครับหมายถึงไอ้เวลาเราสั่งแบบสมูทตี้สตรอเบอรี่หรือว่าบลูเบอรี่ที่มันมีเมนูเนี่ยคือญี่ปุ่นไม่มีและอีกเรื่องหนึ่งคือ เวลาทำขนมปังมันจะมีการแบบปิ้งขนมปังให้ด้วย ซึ่งที่ญี่ปุ่นก็ไม่มีเหมือนกัน ญี่ปุ่นมีแค่ช่วยเข้าเตาไมโครเวฟหรือว่าทำให้มันอุ่นเฉยๆแต่ว่าไม่สามารถอบขนมปังให้ได้ ซึ่งข้อนี้คนไทยควรจะดีใจนะว่าแบบเซเว่นบ้านเราหรือที่ประเทศไทยใน advance คือใส่ใจมากกว่า今朝ごはんも作ってくれるんですよセブンイレブンの中で。
いや、めっちゃ、それはマジでタイのセブン強いなって。
เมื่อกี้ก็คุยกับเขาว่าที่ไทยมีทำอาหารเช้าให้ได้ด้วยนะในเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยก็ซึ่งข้อนี้ก็เป็นที่เขาแบบฟังแล้วแบบอิจฉามากเลยที่ไทยแบบมีถึงขนาดนี้ได้หรอเขาก็มาเปรียบเทียบดูนะเขาบอกคนญี่ปุ่นอ่ะดูทำงานเป็นคล้ายๆถ้าให้พูดตรงไปตรงมาก็คือคล้ายหุ่นยนต์เนาะแต่ที่ไทยอ่ะเหมือนทำด้วยจิตใจเหมือนแบบเขาคิดไปถึงขั้น beyond มากกว่า คือไม่ได้ทำงานแบบทำแบบหุ่นยนต์ที่เต็มประสิทธิภาพ แต่ว่าของคนไทยจะใส่ใจไงมันก็เลยเกิดมาเป็นผลิตภัณฑ์แบบบริการแบบนี้多分逆にタイ人も日本人はなんかすごい思いやりしてると思うんですけど。
いや、タイ人に比べたらないです。あ、でもなんか、it's kinda interesting because I mean, Japanese people are polite, but not necessarily kind, not necessarily warm, but people are polite. Being polite and being nice, being kind, being warm, it's all different, right?
อือ ฮึ
I think Thai people are, I don't want to say this, but not necessarily polite,
อื ม
but they are warm, they are nice, they are kind.
อืม อืม
But Japanese people are polite, but not necessarily kind.
อืม
You know what I mean?
อ่า
Like, yeah.
yeah,
そう、そういう、yeah.
understand. อืม
そうそうそう。It's very artificial
なるほど。
in Japan, yeah.
うん
あと、タイの人ってマッサージ行くんですか？
あ、結構行きますよ。
行きます？僕の経験上、日本のタイマッサージはタイのタイマッサージより良くないです。
あ、
あと高い、高いのに。
日本のタイマッサージより、
タイのマッサージの方がいいです。
あはは。
安いし、
はい。
質もいい。
なるほど。
僕はそう思うですね。
あれ結構日本のタイマッサージとかも行かれてるんですか？
何回か行ったことあるっす。
あ
でも、あ、That's not what I experienced in Thailand みたいな。You <laughs> know what I mean?
あ。
Like, that's not something I got, that's not what I knew, みたいな感じで行くのやめた。あと高い、あとめっちゃ高い。
ああ、なるほど。
そう。多分3倍とかするから。
ก็คืออีกเรื่องหนึ่งที่รู้สึกก็น่าจะเป็นข้อแตกต่างของไทยกับญี่ปุ่นหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องนวดเนาะเขาชอบไปนวด ตอนอยู่ญี่ปุ่นก็คือไปนวดไทยหลายรอบเหมือนกัน ซึ่งความต่างคือแบบที่ญี่ปุ่นคือแพงมาก แล้วก็ไม่ได้รู้สึกดีเท่ากับตอนที่แบบไปนวดที่ประเทศไทย ก็อาจจะข้อเนี้ยต่างกันหน่อยでもそのタイ式マッサージ人って多分タイ人もいると思うんですけど
タイ人も結構いるっすね。
でもなんか
でも、タイ人じゃない人も多分結構いるっすね、正直。
ああなるほど
東南アジアの人だけど、
ああ
タイって言えば日本で人気があるじゃないですか。
そうですね。
だから、タイ人じゃないけど、タイ式マッサージってやってる。
ああなるほど。
でもそれよくあることで、例えば、寿司
はいはい
とかも韓国人が海外で日本って
はいはい
やってるじゃないですか。あとはなんか、日本でもインドカレーって言ってネパールの人が出してたりとか。
はいはいはい
だってインドのカレーは人気だから、日本で。だからまあ、それはもう別に、まあしょうがないと思うんですけど、
はい。ああ、そうですね。そうですね。
ก็คือถ้าเอากันแบบตรงๆก็คือถ้าแม้จะเป็น massage ไทยเนาะที่ญี่ปุ่นจะใช้คำว่าไทชิกิมาซาจิก็คือ massage แบบของประเทศไทยการนวดแบบแผนไทยนี่แหละแต่จริงๆแล้วคนที่มานวดจริงๆอาจจะไม่ใช่คนไทยก็ได้ครับอาจจะเป็นคนเอเชียชาติอื่นๆ แต่ว่าเขารู้สึกว่าการใช้ไทชิกิมาซาจิหรือว่าการนวดแผนไทยเนี่ยมันขายได้มากกว่าคนมามากกว่าก็เลยใช้คำนี้ ซึ่งข้อนี้มันก็ไปเปรียบเทียบเหมือนกับเวลาจะทำแกงกะหรี่แบบของอินเดียเนาะมันชื่อดัง แต่จริงๆแล้วคนเนปาลหรือว่าคนชาติอื่นอาจจะทำก็ได้ เพราะว่าเขาคิดว่าผลิตภัณฑ์มันดังมันขายได้ง่าย เป็นลักษณะประมาณนี้ครับก็สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่ติดตามช่องของ TAKASHii from Japan นะครับเป็นช่องที่ให้ความรู้กับคนที่กำลังจะไปญี่ปุ่น มีประโยชน์มากๆ เป็นการเตรียมตัวเตรียมพร้อมเตรียมใจนะรู้จักคนเนี่ยมันจะมาท่องเที่ยวได้สนุกมากขึ้น
Okay, so please subscribe to my channel. I think I never interviewed Thai person in my life yet, in my career. So if you are coming to Japan and if you speak English, please let me know. I'd like to interview you. I like Thailand actually, and I don't think I will live there, but I want to go there once in a while and try to get to know about Thailand, Thai culture, Thai people. よろしくお願いします。
Please take care him. ดูแลเขาด้วยนะครับ
Oh, talk to me on the street if you saw me, if you see me on the street in Thailand. Yeah. Some people actually, sorry, some people talk to me on BTS.
I see.
Yeah, like I watch their videos and stuff.
You know, know you.
I was so surprised, because it happens in the States because people speak English, but I didn't expect it happened in Thailand. Yeah, but
Yeah. Many people I think watch you.
ありがとうございます。
ありがとうございます。
はい。イベント
はい。
ヒップホップの
ヒップホップです。
ライブライブ
Yes?
Yes.
You do?
Yes.
That's him! I knew I recognized you, but they didn't trust me.
Oh, thank you so much.
Yep.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
That'll be awesome.
Nice to meet you. Thank you so much.
Yeah, nice to meet you.
Thank you.
You have a great channel.
Thank you. Thanks, I appreciate it. <laughs>
Yeah.
Where you from?
America.
Where in the States?
Kansas.
Kansas? Oh, never been there.
Middle of nowhere.
<laughs> No, yeah. Thank you so much. Appreciate it. Thank you.
คนดังเป็นอย่างนี้นี่เอง อยู่นั่งสัมภาษณ์อยู่ก็มีคนมาทักตลอด
ใครดูคลิปนี้แล้วรักหลงคุณ TAKASHii เรามีคลิปหน้าให้ได้ชื่นชมกันอีกนะครับ เราจะพาเขาไปกินอาหารเย็นที่ร้านอาหารไทยในโตเกียว พร้อมกับเพื่อนคนญี่ปุ่นของคุณ TAKASHii ที่รักเมืองไทยเหมือนกันด้วย รออีกนิดได้ชมแน่ครับ
タイ人に何口説くスキルあると思うんですけど、なんかおすすめできますか？
それ言っちゃダメだよ。スキルなんかないよ。
คือถามว่าจะจีบผู้หญิงไทยทำยังไงเขาบอกว่าห้ามพูดห้ามพูดไม่จำเป็นต้องมีทักษะอะไร ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอยากจะให้ทำอะไรที่ประเทศญี่ปุ่นฝากกดคอมเมนต์ กดติดตาม กดไลค์ กด Follow นะครับ กด Subscribe ช่อง JapanSalarymanTV ไปด้วย